ทำข้าวผัดจ้า เจียวหอม กระเทียม เจียวไข่ ให้หอมๆ ไข่สดใหม่จากฟาร์ม เนื้อไข่ เบิ่งไข่แดงเด้อพี่น้อง สิเหลืองแดงดีคัก ไข่ใหม่จากฟาร์ม เตาฟืนธรรมชาติอยู่ตรงหน้าเฮา ทำแบบ ไข่เจียวกำลังหอมจ้า ข้าวที่เราปรุงแล้วนะคะ ปรุงเครื่องเสร็จแล้ว เทข้าวลงค่ะ เทข้าวลงผัด ไฟเตาถ่านเด้อพี่น้องค่ะ ก็จะหอมหอม หอม ไข่เจียว ใส่หอม คลุกเคล้าให้เข้ากันสักเล็กน้อย จะได้ข้าวผัดหน้าตาน่าทานค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ข้าวผัดหอมๆ ข้าวผัดเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า หอมๆ น่าทานจ้า มาเด้อ กินข้าวนำกันจ้า